ฮือฮาดังทั่วโลกครับ จีนญี่ปุ่นอึ้งสื่อยุโรปชูฮกแมตช์ในฝันไทยทุบเมกา สื่อแชร์ครับด่ายับเหงียนเยาะเย้ยคู่แข่งครับ หลังเชิญมาแข่งในรายการชาติตัวเอง โอ้โห เรียกว่าตอนนี้กระแสเนี่ยกระเพื่อมกันเลยครับสำหรับเวียดนาม ซึ่งมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมครับ คลิปนี้เนี่ยแอดก็มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และก็เรื่องดราม่าที่เกิดกับทีมชาติเวียดนามครับ ซึ่งเราก็มาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรากันครับ หลังจบการแข่งขันซีวีลีกล่าสุดก็เตรียมลงแข่งขันต่อในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 ซึ่งตอนนี้เนี่ยอันดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราตกจากอันดับ 16 ของโลกมาอยู่อันดับที่ 17 ของโลกครับ มี 176.97 คะแนน หลังฝรั่งเศสเนี่ยคว้าแชมป์ชาเลนเจอร์คัพได้ครับทำให้เขาเนี่ยขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 15 ของโลกแทนเราครับ ส่วนทีมที่แซงเราอีกหนึ่งทีมก็เป็นเปอร์โตริโกครับ อยู่อันดับที่ 16 ของตาราง แต่ว่าไทยเราเนี่ยก็มีโอกาสเก็บคะแนนเพิ่มได้ครับกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่จะเริ่มแข่งขันในวันที่ 30 สิงหาคมถึงวันที่ 6 กันยายนนี้ครับสำหรับศึกชิงแชมป์เอเชีย สาวแดงของเราก็อยู่ร่วมสายกับออสเตรเลีย และก็มองโกเลียนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นสายที่ไม่ใช่งานยากสำหรับไทยเราเท่าไหร่สื่อระดับโลกเองก็เริ่มจับตามองนะครับว่าไทยเนี่ยจะมีอันดับขยับขึ้นไปมากน้อยขนาดไหน และล่าสุดเองครับสื่อระดับโลกอย่าง FIVB เนี่ยก็ได้พาดหัวใหญ่เลยเกี่ยวกับทีมชาติไทยเราเรียกว่าเราเนี่ยเป็นลูกรักเลยก็ว่าได้ครับ โดยเขาก็บอกว่าทีมชาติไทยและสหรัฐเตรียมดวลแมตช์ในฝันที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์ ทีมหนึ่งต้องการชนะ และอีกทีมหนึ่งต้องการปกป้องตำแหน่งแชมป์เก่า โดยในเนื้อหาเนี่ยเขาก็บอกว่าไทยต้องเจอกับคู่ปรับที่เก่งกาจในการแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิก ซึ่งจะเผชิญหน้ากับแชมป์โอลิมปิกอย่างสหรัฐอเมริกา คนไทยไม่ยอมแพ้กับความฝันที่จะเล่นโอลิมปิกครั้งแรก พวกเขาหวังว่าเขาจะอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเมื่อเล่นกับทีม USA ทำให้ทุกคนมีเป้าหมายเพื่อชนะรอบคัดเลือก แต่โอกาสในการชนะจะเป็นงานยาก เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเข้าร่วมโอลิมปิกถึง 12 ครั้งก่อนหน้านี้ ในรอบ 4 ปีพวกเขาขึ้นโพเดียมมาแล้ว 6 ครั้ง โดยเก็บเหรียญทองแดงได้ 2 เหรียญ เหรียญเงิน 3 เหรียญ และเหรียญทองเหรียญแรกที่พวกเขาคว้ามาได้ที่โตเกียว 2020 ซึ่งนับตั้งแต่คว้าแชมป์โลกในปี 2014 สหรัฐอเมริกาก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในระดับสูงสุด ทั้งคว้าแชมป์โลกและก็คว้าแชมป์วอลเลย์บอลเนชั่นลีก 3 สมัยซึ่งปีนี้เขาได้เหรียญทองแดงในการแข่งขัน VNL ปีล่าสุด และก็ยังพูดถึงไทยอีกนะครับว่า แต่ทีมไทยเองก็มีผู้เล่นที่น่าทึ่งและอยู่แนวหน้าของโลก นำโดยกัปตันทีมอย่างปิยนุชแป้นน้อย ผู้เล่นลิเบโรและผู้เล่นที่สร้างความโดดเด่นในเกมหลายคน เช่นมือเซตอย่างพรพันธ์ อัชราพร พิมพิชยาชัชชุออน และก็คู่กลางอย่างทัดดาวนึกแจ้งและหัตถยาบำรุงสุข พวกเขาอาจมีนักกีฬาชุดเดียวกัน แต่ว่าพวกเขาพิสูจน์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ว่าสามารถต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนในโลก และทั้งสองทีมพบกันครั้งสุดท้ายในศึก VNL ปีล่าสุด โดยที่อเมริกาสามารถเอาชนะไทยไป 3 เซตรวด คงจะเป็นแมตช์ในฝันที่ไทยต้องเจอกับ USA ในการคัดเลือกโอลิมปิกเนี่ยแหละครับ โอ้โห สื่อระดับโลกอย่าง FIVB ครับ ก็ออกมาชื่นชมและก็ออกมาตื่นเต้นนะ ขนาดยังไม่ถึงวันแข่งเลยครับ แต่ว่าสื่อของ FIVB ก็เล่นข่าวนี้ซะแล้วครับ พาดหัวสายใหญ่เลย เป็นแมตช์ในฝันที่ไทยจะต้องเจอกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ถือว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยเป็นลูกรักของ FIVB เลยก็ได้ครับ แต่ละสื่อที่เขาออกมานะ เขาชื่นชมสาวไทยเรามากทั้งเรื่องของการเล่น เรื่องของทีมเวิร์กเรื่องของ Energy ในการเล่น คือเรามีพลังงานทุกอย่างครับในการเล่นวอลเลย์บอล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแกร่ง เรื่องของความสนุกสนานเนี่ยเราก็ entertain คนดูได้ทำให้ทาง FIVB เองก็ชื่นชอบเป็นพิเศษครับสำหรับทีมชาติไทยของเรา และเราเองก็มีคิวดวลกับ USA ดวลกับอเมริกาในรอบคัดเลือกโอลิมปิกด้วยยังไงก็ต้องรอตามเชียร์กันครับ สื่อระดับโลกถึงกับพูดถึงแมตช์นี้แอดว่าไม่ธรรมดาแน่นอน รอตามกันนะครับ เอาแล้วมาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นข่าวใหญ่ของเวียดนาม ก็มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นกับการแข่งขัน VTV ครับ 2023 ซึ่งเป็นรายการที่ทางเวียดนามเนี่ยจัดขึ้นครับ และก็ได้เชิญทีมจากต่างประเทศเข้าแข่งขัน โดยก็มีทางออสเตรเลีย มหาวิทยาลัยจากญี่ปุ่น สโมสรซูวอนจากเกาหลี สโมสรจากฟิลิปปินส์ และก็ทีมของเวียดนามเองครับที่ส่ง 2 ทีมเวียดนาม 1 และก็เวียดนาม 2 และก็จะมีมองโกเลียอีก 1 ทีมครับ แต่สุดท้ายมองโกเลียก็ประกาศถอนตัว ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทีมจากสโมสรต่างๆ สโมสรของประเทศนั้นๆครับ แต่ทางเวียดนามเองเวลาแข่งขันเนี่ยขึ้นไปธงชาติเลยครับใน scoreboard เหมือนเขาแข่งกับทีมชาติและเขาเองก็ชนะรัวๆด้วยสำหรับเวียดนาม โดยเฉพาะเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นครับเมื่อทีมชุดที่ 2 ของเวียดนามเนี่ยสามารถเอาชนะทีมจากออสเตรเลียได้ 3-0 เซตซึ่งแน่นอนครับว่าชุดนี้ของผู้เล่นออสซี่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุด แต่สื่อของเวียดนามเองก็ได้โพสต์หัวข้อใหญ่พาดหัวใหญ่โตเลยครับ บอกว่าทีมอันดับ 54 ของโลกเนี่ยแพ้แบบไม่มีข้อแก้ตัวต่อทีมอันดับ 2 ของเวียดนามเนี่ยนะครับโอ้โหพาดหัวแบบเยาะเย้ยคู่แข่งมากครับสื่อของเวียดนามเอง คือบอกว่าแพ้แบบไม่มีข้อแก้ตัวเลยและก็มีต่อครับบอกว่าทีมเวียดนามคว้าชัยชนะเหนือออสเตรเลียแบบสู้ไม่ได้ในการแข่งขันนัดที่ 2 ของศึก VTV ครับ ซึ่งในเนื้อหาเนี่ยเขาก็บอกว่าเซตที่ 1 เวียดนามเนี่ยสามารถเอาชนะออสเตรเลียได้ 25-23 ด้วยความได้เปรียบในสนามเหย้าทีมหญิงของเวียดนามเองเล่นไล่เลี่ยกับทีมอันดับ 54 ของโลกจนถึงครึ่งเซตและสุดท้ายทีมน้องใหม่ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมชนะออสเตรเลียแบบขาดลอย 25-23 มันขาดลอยตรงไหนครับ 25-23 คือเล่นกันถึงดิวเลย แต่ว่าสื่อของเวียดนามเองบอกว่าขาดลอยครับ และเขาก็ยังบอกในเซตที่ 2 ต่อครับ เขาบอกว่าเซตที่ 2 เนี่ยหลังจากชนะได้สาวเวียดนามเองกลับเข้าสู่สนามอย่างมั่นใจมากขึ้นโฉมหน้าของการแข่งขันเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อทีมเวียดนามทำแต้มได้ที่ 11 แต้มหยุดออสเตรเลียที่ทำได้ 2 แต้มติดต่อกันและสร้างความฮือฮาใหม่กลับขึ้นมานำ 16-9 และทีมเวียดนามเองก็รักษาช่องว่างจนจบเซตด้วยชนะ 25-18 และยังไม่จบครับเขายังบรรยายเซตที่ 3 ด้วยว่าที่ 3 เนี่ยเวียดนามก็สามารถเอาชนะไปด้วยคะแนน 25-19 ชนะแบบขาดลอยกับทีมอันดับ 54 ของโลกแบบสู้ไม่ได้และทีมหญิงของเวียดนามทีมที่ 2 เองก็สตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมในแมตช์แรกที่ชนะซูวอนซิตี้จากเกาหลีใต้ 3-1 เซตเนี่ยครับก็เป็นสื่อของเวียดนามเองที่ออกมาพาดหัวใหญ่แต่ว่าน่าจะใหญ่เกินไปเพราะว่าออสเตรเลียเองเขาก็น่าจะไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดของเขานะแต่สื่อของเวียดนามเองพาดหัวซะเสียหายเลยครับบอกว่าแพ้แบบไม่มีข้อแก้ตัวชนะแบบขาดลอยทั้งที่ก็ไม่ได้ขาดขนาดนั้นครับอย่างเซตแรกเนี่ยไม่ขาดเลยนะ 25-23 เอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเวียดนามเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้เล่นของเวียดนามเองเขาชื่นชมไทยครับแต่ฝั่งของทีมชาติเวียดนามเนี่ยกลับตัดชื่อเขาออกจากทีมชาติซึ่งโดนด่ายับเลยครับเวียดนามเนี่ยตัดชื่อ middle block ของทีมตัวเองซึ่งเป็นตัวเก่งของทีมชาติทันทีครับหลังจากเธอเนี่ยได้โพสต์ระบายความในใจเกี่ยวกับประเด็นวอลเลย์บอลเวียดนามที่ต่างจากไทยเหลือเกินซึ่งเว็บไซต์ชื่อดังของประเทศเวียดนามเนี่ยก็ได้เผยบทสัมภาษณ์ของดิงทิจายางนักวอลเลย์บอลที่อยู่ในทีมชาติเวียดนามชุดรองแชมป์ซีเกมครั้งล่าสุดที่แพ้กับไทยในนัดชิงชนะเลิศครับโดย middle block เวียดนามเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงความแตกต่างรวมถึงเหตุผลว่าทำไมเวียดนามถึงแพ้ไทยตลอดซึ่งเขาเองก็บอกว่าอยากวอนในผู้เกี่ยวข้องก็เป็นแฟนเนี่ยร่วมเชียร์ทีมชาติอย่างเข้าใจตรงกันไม่ใช่แต่วิพากษ์วิจารณ์บั่นทอนกำลังใจของนักกีฬาอย่างเดียวโอ้โหหรือว่าน่าจะเจ็บนะครับซึ่งเขาก็ได้ร่ายยาวเลยครับเขาบอกว่าในอดีตเนี่ยกว่าไทยจะประสบความสำเร็จอย่างนี้พวกเขาผ่านการลงทุนเฟ้นหานักกีฬาอย่างจริงจังพวกเขาสร้างระบบกันมาตั้งแต่ระบบเยาวชนและตั้งแต่โรงเรียนมหาวิทยาลัยและก็สโมสรอาชีพหลายครั้งที่กองเชียร์เวียดนามคิดเองว่าพวกเราเก่งพอที่จะชนะไทยได้แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดั่งใจหวังก็มาตำหนิวิจารณ์นักกีฬาเสียหายซึ่งมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดแต่เขาจะบอกอีกว่ามีน้อยคนที่จะตระหนักว่าไทยเคยเป็นแชมป์ทวีปเอเชียถึง2ครั้งและก็เคยได้อันดับ8ของโลกมาแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับเวียดนามยุคนี้แล้วจริงอยู่ว่าเรามีนักกีฬาที่มีศักยภาพแต่ว่าเราขาดการสนับสนุนเพื่อเพิ่มศักยภาพให้พวกเราได้ไปกว่าจุดนี้เขาก็ยังพูดต่อนะครับเขาบอกว่าเราไม่ได้แพ้ทีมไทยแค่ในสนามแต่เราแพ้ทีมไทยทุกอย่างโดยเฉพาะมิตรภาพที่ควรมีให้กันระหว่างกองเชียร์กับนักกีฬาเราแพ้พวกเขาตั้งแต่ยังไม่ได้ลงแข่งเลยนี่แหละครับก็เป็นความในใจครับของ middle block เวียดนามที่ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวครับซึ่งหลังจากโพสต์ไปเนี่ยไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่าครับทางเวียดนามเองก็ได้ตัดชื่อเธอออกจากทีมชาติทำให้จะมาแข่งชิงแชมป์เอเชียที่โคราชในประเทศไทยเราแต่ก็มีบางสื่อครับที่บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยติดภารกิจกับสโมสรทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมทีมชาติได้แต่แอดเองก็คิดว่าน่าจะมีประเด็นกันไม่มากก็น้อยครับกับการที่เจ้าตัวโพสต์แบบนี้ซึ่งสำหรับดิงที่จายางเนี่ยติดทีมชาติเวียดนามมาตั้งแต่อายุ 17 ปี มีดีกรีถึงเหรียญเงินซีเกม 5 สมัย แต่ว่าแพ้ให้กับทีมชาติไทยนะชิงทุกครั้งเลย และเจ้าตัวก็มีผู้ติดตามใน Facebook ถึง 20,000 คน ก็น่าจะมีแรงกระเพื่อมพอสมควรสำหรับฝั่งของเวียดนามเอง เป็นเรื่องดราม่าที่โดนด่าเยอะมากครับเรื่องนี้ ส่วนฝั่งของไทยเราก็ต้องรอตามเชียร์กันต่อครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียครับ เราจะพบกับอุซเบกิสถานในเวลา 4:30 ครับ ยังไงก็อย่าลืมตามเชียร์กันสำหรับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรานะครับ ทั้งทีมชายและก็ทีมหญิง รอติดตามกันได้เลยนะครับ เอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ